Pursue the enemy. Nat one.
ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ วันนี้จะเอาแวนมาเกียนในแรงค์ครับ ดูว่าผมจะชนะหรือเปล่านะวันนี้นะ ลุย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 อย่าไปรอช้าครับ เลนล่างเป็นเลนของเรา ดูจากทีมไม่น่าจะรอดนะ ป่าเราก็ไม่มี มีแครี่อยู่สองตัว อ้าวอ้าวอะไรวะ ยอนยอน ยังไง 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 ได้ครับ ได้เรื่อยๆนะ ได้เรื่อยๆนะ ยังไง ยังไง อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย น่าจะเสร็จเพื่อนแล้วล่ะ โอเค สวยเพื่อนสวย
Wow.
กิลเดอร์ว่าไงเพื่อนกิลเดอร์ ยังไง ยังไง เข้าแล้ว เอาดิ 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 ไม่ได้น้องเพื่อน ไม่ได้ ไม่ได้ ถอย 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 ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ กิลเดอร์ เอาใหม่ ยังไงต่อ ยังไงต่อ มาดิ กิลเดอร์แอบอยู่ในป่า จังหวะ โอ้ย กิลเดอร์สวย กิลเดอร์สวย โอเค หนึ่งคิว โอ้โห เก็บหมดครับ เก็บหมด สวย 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 จังหวะนี้น่าจะได้ป้อมนะครับ น่าจะได้ป้อม ยังไง ยังไง แตกไหม ป้อมแตกไหม ยังไง ยังไง มันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้ว ยังไง โห นิดเดียวว่ะ ป้อมนิดเดียว ถอยก่อน ถอยก่อน โอเค โอ้โห เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว หลัง หลัง ไปต่อ ไปต่อ หยอดไปเรื่อย หยอดไปเรื่อย แวนต้องสายหยอด ได้นะ ได้นะ ได้อยู่นะ ตุ้ย สวย สวย โอเค สองตัว โอ้โห เกือบตายครับจังหวะนี้ กลับบ้านก่อนดีกว่ากลับบ้าน ขอยาหน่อย ขอยาหน่อย รอพี่แป๊บเป็นน้องเดี๋ยวพี่ไป แป๊บเดียว แป๊บเดียว
Wow.
พี่มาแล้วน้องชายว่าไงว่าไง โอ้ยนาคอสมาจังหวะนี้ ตายแน่เลยกู ตาย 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 เดี๋ยวมาเจอใหม่ มาเจอใหม่ไงพอจำชื่อกูไว้
Enemy has been defeated.
ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะ ฝากติดตามหน่อย ช่องใหม่ครับ ไปลุยกันต่อลุยกันต่อไปไปไป เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
Always one step ahead.
ตีนกครับไปตีนก เฮ้ยเหมือนมันเอามังกรอยู่ว่ะยังไงยังไง ไม่เอาแล้วครับมันไปแล้ว จังหวะนี้แวนเอาไงครับแวนเอาไง ไปไปต่อ ต่อไปครับต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อย ยังไงมันสงสัย มันจะไม่สู้ครับ ไม่มีการไฟเกิดขึ้น ยังไงต่อยังไงต่อ ตีนกไปเรื่อยครับเพื่อนเข้าไหม เพื่อนเข้าไหม มันเพื่อนจะเข้านะเอาในป้อมเลยเพื่อนเอาในป้อมยังไง ไม่ไหวมั้งโอ้ย เดี๋ยวป้อมตีป้อมตี ยังไงอ้อมไปแล้วอ้อมไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
An ally has been defeated.
มีไหมมีไหมมีใครสนใจไหมครับ
An ally has been
มันหิวมันหิวท่านผู้ชม เรามาแย่งบัฟฟ้ามันดีกว่า
Wise.
ลอยบัฟฟ้ามันนะครับ เราเล่นคลิปป่ามันเลย ร่างกายมันอยากบวกอะครับ จังหวะนี้ยังไงกิลเดอร์เอาไหมครับกิลเดอร์ ยังไงกิลเดอร์บวกครับบวกไปต่อ
Destroyed a tower.
ใส่ไป หยอดตอดตอดไปเรื่อยตอดไปเรื่อยตอดไปเรื่อยแข็งจัดเลยอะ ตอดไปตอดไปตอดไป ไม่น่าจะไหวครับไม่น่าจะไหวถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน มังกรเพื่อนตรงมังกรมังกร จัดดิจัดดิจัดดิได้อยู่ได้อยู่สวยสวยสวย โอเคแตก มังกรต่อมังกรต่อ
An enemy has been defeated.
จังหวะนี้ไปไหนกันดีเลือดก็ไม่ค่อยเต็มใจนะเพื่อนนะ เลือดก็ครึ่งหลอดเอง กิลเดอร์ไปไหนผมไปหมดครับ ไม่ได้มาด้วยกันนะท่านผู้ชม มาเดี่ยวนะ ตอดไปเรื่อยเนี่ยตอดไปเรื่อยนะครับตอดไปเรื่อยเล่นแวนต้องยืนให้เป็นนะ ยังไงเพื่อนยังไงอ่ะเอาเป้าย้อนหนาวเป้า ถ้าเลือดผมเต็มนะผมบวกกันนะบอกเลย แบบว่าร่างกายมันอยากปะทะครับท่านผู้ชม ยังไงยังไงเอาเป้าเอาเป้าแป๊บหนึ่งตีคลิปกันเลือดไม่มีวะ มาดีครับมาดีครับเอาดีเอาดีบวกดีเพื่อนบวกดี เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปหนึ่งยังไงต่อไหมต่อไหม ต่อไหม ยังไงยังไงยังไงเพื่อนโดดแล้วโอ้โหโดนสตัน เดี๋ยวจังหวะนี้เรากลับไปเลนล่างก่อนแล้วกันไปดูป้อมก่อนเดี๋ยวคลิปเข้าป้อม เหมือนเกมเราจะเดินได้ดีนะครับ อันนี้ขนาดตัวทีมเราไม่มีใครเอาป่ามาสักสักตัวนะ เทลนี่ก็ไม่ได้เอา skill ป่ามานะครับ แต่เขาฟาร์มให้ไง
An enemy has been defeated.
เหมือนเลนกลางเขาจะมีการ fight เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองไปส่องสอดแนมดูกัน พอเรามาถึงแล้วเหมือนเขาหนีกันหมดเลยครับท่านผู้ชม เหมือนเขารู้ว่าผมจะมายังไงไม่รู้เลย
Your tower has been destroyed.
buff ฟ้าฝั่งเจ้าเป็นของข้าไอ้น้อง เสร็จข้าดีแล้วเถิด แตกไหมอ้าวชิบหายแล้ว buff ฟ้าไม่แตกเฮ้ย ยังไงวะ สงสัยตีเบาอ่ะ รอบนี้ไม่เหลือน้อง จังหวะนี้ยังไงนาคอสก็ได้นะ นาคอสก็มาดิครับ มาดิ เอาดิเพื่อน เพื่อนจัดหน่อยดิ จัดดิเพื่อน สวยเพื่อนสวย อุ้ย เหมือนมันจะรอดนะ เหมือนมันจะรอดนะ ยังไง โอเคสวยครับ ไม่รอด สุดท้ายไม่รอด นาคอสห้าวจัด อือหือ เลือดหน้าตายมากเลย โอ้โห นิดเดียวครับ ไม่ไหวว่ะ ป้อมตี ขีดเข้าป้อมแล้ว เอาป้อมดีกว่า เอาป้อมดีกว่า จัดเพื่อน เอาป้อมเพื่อน เอาป้อม สวย ป้อมแตกครับ
Your team has destroyed a tower.
เพื่อไม่เสียเวลาครับ ไม่ต้องเดินอยู่เฉยตีคลิปป่านไปครับ มันไม่มีคนอยู่แล้วจัดมันให้หน่อย
Tower has been destroyed.
จังหวะนี้เราต้องไปซัดกับเลนล่างแล้ว มันลอยป้อมผมไปแล้ว ยังไงเพื่อนยังไง มอทอสโดดไปแล้วครับ โดดไปแล้ว แป๊บหนึ่งดิเฮ้ย โอ้โห มันหนีอย่างไวเลยอะ
Shut down.
เลนกลางอะรอครับ รอแป๊บ เลนกลางรอแป๊บ กำลังไป กำลังไป โอ้ มาดิ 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 เอาดิ ปัง หาย หายครับ หาย
Defeated an enemy.
เดี๋ยวเรามาแกล้งเป็นป่าสักสามวิครับ ไม่ใช่นะ ผมจะเอาเลือด ตีคลิปนี่มันได้เลือดนะครับ
An ally has been defeated.
จังหวะนี้เหมือนกลางจะมีการเกิดการปะทะขึ้นนะครับ เอาไหม เอาไหม ยังไง ยอนยังไง มันมาวะ จัดดิครับ อู้ มาสาม ได้หมด ได้หมด สี่ตัวนาคอสมาด้วย มันจะล้วงผม มันจะล้วงผม ยังไง เพื่อนสวย โอ้โห อื้อหือ เกือบไปแล้วเรา เกือบไปแล้วรอบนี้ เดินหน้าต่อไปครับ เลือดเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ใจเราเต็มร้อย กลัวอะไรล่ะ เหมือนเดิมท่านผู้ชมครับ มาเอาบัฟฟ้า บัฟป่ามันเหมือนเดิม มาตีคลิปป่ามันเล่นครับ เหมือนเราไม่รีบอ่ะเนาะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Always one step ahead.
เลนกลางไปต่อครับ อ้าว สงสัยจะเจอการปะทะเกิดขึ้นยังไง ได้หมดนะเพื่อน ได้หมดนะ ได้หมดนะ โอ้โห โอ้เยอะ เยอะ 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 ถอย ถอยดิครับ ถอยดิ เพ่นอย่างกับหมาเลยเฮ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะเรา ไม่น่าห้าว เอา เอา จะเอามั่ง จะเอามั่ง จะไม่ให้เดินกลับบ้านเลยมั้ง ชิบหาย เหมือนเลนกลางจะมีการปะทะเกิดขึ้นอีกแล้ว ไปเพื่อนไปยังไง เอาดิ เอาดิเพื่อน เอาดิ เอาดิ บอกปึ้ง หาย โอ้โห โดนหมอทอสโดดเข้าไปครับ หายไปเลย นาคอสอยู่ตรงกลาง ยังไง จังหวะนี้ เอาต่อไหม เอาโอ้โห นาคอส นาคอส นาคอสหายไปดิครับ โดน skill ลอยไปดอกหนึ่ง
Ultimate.
ยังไงเพื่อน ยังไง จังหวะนี้เหมือนจะมีปัญหาไหม ตีคลิปไปเรื่อยๆ ตีคลิปไปเรื่อย ยังไง ยังไง เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ โอ้ยโดนสตันอีกแล้ว เอาไหมล่ะ เหมือนเขาจะไม่ค่อยกล้านะ แต่ผมเลือดมันร้อนอะ อยาก มันอยากอะยังไงท่านผู้ชม มันเหมือนมันหิวอะครับ
Enemy ultimate.
ตีไว้อย่างกับปืนกลเลย ปั๊บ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 
An ally has been defeated.
สงสัยเกิดการปะทะอีกแล้ว จัด จัดดี จัดดี มาดีสองตัวก็ไม่กลัวนะ ตอนนี้จังหวะนี้มันหิวครับ มันหิวอะ ท่านผู้ชมมันหิวอะ
Double kill.
นาคอสจะเอาว่าจังหวะเนี้ย เอาก็ได้หมดนะ มาดิ มาดิ เอาดิ ปั้ง ปั้ง หาย ไม่หาย โอ้โห เกิด เกิดจัดอะ บอกเลยแวนรอบนี้เกิดจัดอะ
Kratos has been defeated.
จบเถอะเพื่อน จบเถอะ ยืดไปเดี๋ยวแพ้ว่ะ ทีมเรามันแครี่มันสองตัวด้วย จบเถอะครับ จบเถอะ ตีป้อมไปครับ ตีป้อมไป ตีป้อมไปเรื่อย ตีป้อมไป ไอริมาหลัง ไอริมาหลัง ยังไง แป๊บหนึ่ง ผมไม่อยากตีมันแข็ง ผมอยากตัวบาง เนี่ย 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 เอาดิ จังหวะเนี้ย โอ้โห มาดิ มาดิ หมดอะ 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 ป้อมต่อ ป้อมต่อครับ ป้อมต่อไป ป้อมต่อไป ตัวหลังเข้า มอทอส มอทอสก็หลับได้นะครับ มอทอส มอทอสก็หลับได้นะ มอทอสก็หลับได้นะ ผมมาเป็นทีมครับ ผมมาเป็นทีม
Team has destroyed a tower.
จังหวะนี้ต้องจบแล้วจบได้ไหมจบได้ไหมป้อมแตกไปแล้วจบได้ไหม ต้องจบแล้วจังหวะนี้ต้องจบแล้วต้องจบแล้วต้องจบแล้วเพื่อนต้องจบแล้วมาตีป้อมดิเฮ้ย เออต้องจบแล้วต้องจบแล้วโอเคสวยครับ ชนะไป ผมว่าผม เอ็ม วี พี แน่นอนรอบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังไง ปึ๊บปึ๊บ อีกตาเดียวผมมาขึ้น Diamond แล้วครับท่านผู้ชม นี่ไง เอ็ม วี พี จริงด้วย
You miss every shot you don't take.
แวนเนี่ยมันหยุด ไม่ได้จริงๆนะ แวนเกียนลงแรงครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป ฝากช่องใหม่นะครับท่านผู้ชม พี่ๆน้องเพื่อนๆทั้งหลาย ไป